โหดแห้งว่ะโอ้โหนี่ครับ
มดกัดกู
โอ้โหนี่ครับ
เอ้า
โอ้โหหมัดยับเตะครับ โอ้โหหมัดโอ้โหเอาไม่อยู่แล้วครับโอ้โห
เอาซ้าย
โอ้ย
ซ้าย
ใช่หนูไม่ถนัดนะ
เออ เอ้
เอา
ยโอ้โหกลางๆก็โอ้โห
เอาเตะสูงสูงๆเตะ
สูงสูงอ่ะ
เอ้
เอา
ยง่ายง่ายเอ้ยเตะแขนทำไม
เอาเว้ย เดี๋ยวก่อนเตะ
เตะแขนทำไม
ตัวสูงสูงอ่ะ
เออรีบไปใส่เสื้อผ้า
ยับ
ฮะ
ยับ
เอ๊ะยังไป
โอ้ยกลางกลางๆนี่ละเอา
ไป
ยับเอ้ยเอ้ย
อะไรอะเออ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยยับยับยับหมัดหน้า เอ้ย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 โอ้โหโอ้โหรัวแล้วรัวรัวรัวเป็นไง
เอา เอา เอา
เป็นไงอ้าวเป็นไงคู่ต่อสู้เป็นไงไหวไหวไหวโอ้โห
เอา เอา เอ้ย
รัวเต็มที่โอ้เออเตะอีกรอบหนึ่งโอ้โหไปแล้วครับอีกรอบแล้วจัดไปโอ้โหปลายคางเสยเข้าไปแล้วครับโอ้
เอ้ยเอาเอ้ย เอา รวมเราเอ้ย เอา ไป เอา
โอ้โห ยับหมัดหน้าหมัดหน้าใส่ไปใส่ไปอีกครับใส่ไปอีกแล้วโอ้โห
เอา เดี๋ยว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  มันแตกอีกแล้ว
โอ้โห มันมากเลยนะครับ
เอา
โอ้โห
เอานวมไป
เอาดูข้างในก่อนนั่นมีอะไรเข้าไปอยู่ในนวมไหม?